สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ วันนี้นะครับมาพบกับวัตถุมงคลนะครับอีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์บุญยกาโมครับ กับเหรียญเสมาเจริญพรรวยรวยรวยครับโอ้โหพัดยศด้านหลังเลยครับรุ่นนี้ก็รูปทรงเป็นรูปทรงเหรียญเสมา เป็นพิมพ์ครึ่งองค์หลวงพ่อพัฒน์ เจริญภาวนาอธิษฐานจิตครับด้านหลังเป็นโอ้โหพัดยศนะเขียนชื่อรุ่นว่าเจริญพรรวยรวยรวยนะครับรุ่นนี้ที่มีตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นรายการจองนะครับขอซูมเลยนะครับรายการจองเนี่ยซีนเดินจะเป็นกล่องกำมะหยี่อย่างนี้นะครับมาเดี๋ยวมาแกะซีนสุดท้ายที่ผมมีตัวอย่างนะครับเป็นรูปแบบทรงที่ไม่ค่อยได้พบเห็นเหมือนกันที่หลวงพ่อพัดจะเป็นรูป เจริญภาวนาอธิษฐานจิตครับโอ้โหเป็นลงยาโอ้โห นี่ครับข้างในกล่องกำมะหยี่เขียนว่ารุ่นเจริญพรรวยรวยรวยนะเป็นรูปพัดยศนะครับนี่ รุ่นนี้ก็อันนี้เป็นรายการจอโอ้โหดูกระไหลเงินเขาไม่ได้ซีลปิดด้านบนนะนี่เป็นกระไหลเงินกระไหลเงินก็ต่อโค้ดกอโอ้โหได้หมายเลขหนึ่งโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหได้หมายเลขหนึ่งเลยกอกองอหมายเลขหนึ่งนะครับนี่ โอ้โหอันนี้คาบกล่องกำมะหยี่ติดเลยนะครับนี่อันนี้เป็นลงยาเหลืองนะครับนี่ลงยาเหลือง ด้านหน้าก็เขียนว่าพระราชมงคลวัชราจารย์วัดบุญยกาโมนะครับวัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ อันนี้เป็นด้านหลังก็ต่อโค้ดกองงอด้านหลังเป็นไก่และพัดยศนะครับมีพัดยันอยู่ด้านบนด้วยข้างล่างเขียนว่ารุ่นเจริญพรรวยรวยรวยมาโอ้โหดูเขาไม่ได้ซีลปิดไว้อะแล้วมันก็เลยทำให้ ผงของกล่องกำมะหยี่เข้าไปเป็นสีแดงๆเห็นไหมครับ นะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับ ความยาวของเหรียญอยู่ที่ประมาณสี่เซนนะครับ สี่จุดหนึ่ง เซนนะครับ จำนวนการจัดสร้างไม่เยอะด้วยนะครับรุ่นนี้มามาดูความคมชัด เดี๋ยวไปดูเหรียญที่ไม่เปื้อนดีกว่านะครับ นี่ครับก็มีทั้งลงยาน้ำเงินด้วยนี่ครับ ลงยาน้ำเงินนี่หลวงพ่อพัด เจริญภาวนาอธิษฐานจิตนะครับแล้วก็จะมีลงยาขอบนี่ นี่ครับลงยาขอบ นี่ลงยาขอบนะครับสุดท้ายผมก็มีลงยาอะไรเนี่ย ผมดูก่อนนะมีลงยาอะไรอีกโอ้โหลงยาเหลือง แบบไม่เต็มนี่ครับโอ้โหรุ่นนี้ก็ถ้าผมว่าสวยนะผมว่านี่ลงยานี่สวยนี่ครับลงยาขอบสวยดีนะครับรุ่นนี้ก็ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้ครับกับเหรียญรุ่น เจริญพรรวยรวยรวยนะครับของหลวงพ่อพัดบุญยกาโมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญสวยเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยรวยนะครับคลาดแคล้วปลอดภัยนะครับ มีโชคมีลาภสวัสดีครับ